เข้าสู่ช่วง MFC Money Guru กับดร.สุภกรสุนทรกิจแล้วนะคะ สัปดาห์ที่แล้วคุณผู้ชมได้ทราบความหมายของคำว่า wealth management กันไปเรียบร้อยแล้วว่ามันไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของการวางแผนทางการเงิน เพื่อผลตอบแทนสูงๆอย่างเดียวเท่านั้น วันนี้เรามาคุยกันต่อกับดร.สุภกรค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ พูดถึงงาน Living Well Living Well ของ MFC กันนิดนึงค่ะ
ใกล้เข้ามาแล้วครับ
จะมีใกล้เข้ามาแล้วนะคะวันที่
ครับ
21 กันยายน 2553 นี้แล้วอีก
ครับ
2 วันข้างหน้า ที่โรงแรม Imperial Queen's Park ตั้งแต่ 8 โมงครึ่งใครไปได้บ้างคะดร.
อย่างที่ผมเรียนว่าผู้สนใจนะครับก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็นะครับลงทะเบียนนะครับจองได้ครับแต่ว่างานนี้เองเนี่ยเราก็อยากจะให้นะครับในเรื่องของการโปรโมทในเรื่องของศิลปะนะครับในเรื่องของการใช้ชีวิตนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ชีวิตไม่ได้เป็นเรื่องของการลงทุนอย่างเดียวแต่ว่าการลงทุนนะครับทำให้ชีวิตเนี่ยนะครับเราทำได้มากกว่าหรือมีได้มากกว่านะครับที่เราเคยคิดว่าเราจะเป็นได้ครับ
อืม ค่ะ ค่ะเดิมนั้นเห็นดร.บอกว่าไปโฟกัสที่กลุ่มอายุ 40 ปีขึ้นไป
เมื่อก่อนเนี่ยเราไปคิดว่าการลงทุนหรือการใช้ชีวิตเนี่ยจะเป็นสำหรับเหมาะสำหรับคนหลังเกษียณแต่เราคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับการวางแผนทางการเงินเดี๋ยวนี้มันมีมากขึ้นเพราะฉะนั้นยิ่งเริ่มเร็วยิ่งดีหลายคนเนี่ยไม่ได้รอ55หรือ60จะเกษียณเด็กสมัยนี้หลายคนเนี่ยนะครับบอกว่าเขาอยากทำงานแค่40หรือ
ค่ะ อืม
45คือเขาได้ยินคำว่า early retire หรือเกษียณเร็วนะครับเราสามารถที่มี
ค่ะ
financial free
ค่ะ
คือเราไม่ต้องพึ่งกับการทำงานที่เป็นอาชีพประจำอีกต่อไปแต่ว่าเราสามารถที่จะไม่จำเป็นต้องพึ่งนะครับแหล่งนะครับที่มาของเงินเนี่ยจากเงินเดือนเพียงอย่างเดียว
อืม
แหล่งที่มาของเงินนั้นได้มาจากในเรื่องที่เราเคยไปลงทุนเอาไว้ไม่ว่าเราจะไปซื้อคอนโดแล้วปล่อยคนอื่นเช่าแล้วเก็บค่าเช่าไปเรื่อยๆหรือลงทุนในหุ้นแล้วเก็บกินนะครับในเรื่องของตัวเงินปันผลรายได้ตรงนี้แหละครับที่จะเอามานะครับชดเชยในเรื่องของรายได้ที่เกิดจากเงินเดือนเพราะฉะนั้นปีนี้เราจึงพยายามที่จะล่นให้คนเนี่ยนะครับเข้ามาร่วมงานได้เร็วขึ้นเพราะคนร่วมงานได้เร็วขึ้นเขาสามารถที่จะหาความหมายของชีวิตหนึ่งเขาวางแผนได้เร็วขึ้นสองคือทำเขาสามารถที่จะวางแผนและค้นพบชีวิตตัวเองได้นะครับและใช้ชีวิตตรงนั้นได้มากกว่าคนอื่นครับ
ค่ะ อืม ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณอายุตั้งแต่ 20 ปีขึ้นไปวันนี้ต้องตั้งใจดูรายการให้ดีเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าดร.สุภกรมีของรางวัลตั้งมูลค่าตั้ง 10,000 บาทนะคะมาแจกในวันนี้ค่ะ
ครั้งนี้นะครับเป็นบัตรนะครับห้องพักศาลาพูวิลล่านะครับของนะครับศาลาเขาใหญ่รีสอร์ทนะครับ1 คืนนะครับ
โอ้โหสวยมากค่ะที่นี่
ครับ
10,000 บาทสำหรับ 2 ท่านพร้อมอาหารเช้าด้วยนะคะถ้าหากว่าตอบคำถามถูกนะคะเกี่ยวกับเรื่องของ wealth management ที่เราจะคุยกันต่อเนื่องสำหรับวันนี้ที่คนตั้งแต่อายุ 20 ปีขึ้นไปก็ควรจะพิจารณาได้แล้วใช่ไหมคะ
ครับคือจริงๆแล้วต้องบอกว่าอย่างนี้ฮะเมื่อไหร่ก็ได้แต่ถามว่าคนจะเริ่มรู้สึกนะครับว่าควรจะวางแผนการลงทุนเนี่ยส่วนใหญ่มักจะนะครับเท่าที่ผมเห็นเนี่ยสตาร์ตตั้งแต่25ขึ้นไป
ค่ะ
แล้วไปถี่ที่สุดเอาเนี่ยไปช่วงประมาณ 35 เมื่อก่อนเนี่ยคนจะมีเงินเก็บจริงๆได้เนี่ยนะครับแล้วลงทุนในพวกทองคำกองทุนน้ำมันมักจะ
ค่ะ
45 ขึ้นไป
ค่ะ
ครับแต่ว่าเทรนด์หรือแนวโน้มเนี่ยจะค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะครับผมมีทีมงานเนี่ยนะครับหลายคนเนี่ยอายุประมาณแค่28เขาเก็บเงิน2แบบด้วยกันนะครับ1คือเก็บ2คือเก็บแล้วเอาผลตอบแทนบางส่วนนะครับไปใช้พวกนี้เนี่ยจะวางแผนเที่ยวนะครับปีหนึ่งอย่างน้อย1หนคือไปค้นพบตัวเองไปค้นพบโลกต่างๆเป็นต้น
ค่ะ อ๋อ เปิดโลกทัศน์ของเขา
นะครับนั่นคือส่วนหนึ่งที่ผมเรียกว่าความหมายของ wealth management นะครับ
ค่ะ
คือ wealth management ที่ดีเนี่ยนะครับควรจะรู้จักวางแผนลงทุน สิ่งที่เราอยากจะโปรโมทในโครงการไอ้ Living Well Living Well Concept ตรงนี้ก็คือว่าคืออยากจะให้นักลงทุนเนี่ยนะครับเริ่มนะครับมองว่าการบริหารเงินเนี่ยไม่ได้เป็นเพียงแค่เราอยากได้ผลตอบแทนอย่างเดียว รู้จักคิดเหมือนกันว่าเอ๊ะจริงๆแล้วชีวิตที่เราจะอยู่ต่ออีก10 ปี 15 ปี 20 ปี มันมีอะไรให้ค้นไปค้นพบนะครับชีวิตมันจะต้องเปลี่ยนไปนะครับเรารู้จักเก็บเงิน รู้จักทำงานมากขึ้นนะครับหารายได้ได้มากขึ้น อาจจะเริ่มพึ่งพิงในเรื่องของเงินเดือนน้อยลง และเราจะไม่เชื่อตัวเองว่าอีกหน่อยนะครับอาจจะมีรายได้เราอาจจะมีส่วนของรายได้ที่มาจากเงินลงทุนของเราที่เราได้เพียรเก็บเอาไว้เมื่อ5ปีที่แล้ว10ปีที่แล้วเนี่ยเป็นสัดส่วนที่ทดแทนเงินเดือนเราก็ได้
เพราะฉะนั้นคำถามในสัปดาห์นี้คุณผู้ชมต้องตั้งใจฟังให้ดีนะคะค่ะและสำหรับคำถามของสัปดาห์นี้คือ
นะครับเราพูดกันถึงเรื่องของคอนเซปต์ของ Living Well Living Well หลายครั้งแล้วนะครับผมอยากทวนนะครับอยากถามว่านะครับคอนเซปต์ตัวหลักการของคอนเซปต์ของ Living Well Living Well นะครับถ้าคุณคิดว่าคำตอบคืออันที่1นะครับรู้จักเก็บเงินและกอดเงินกด1นะครับหรือถ้านะครับคำตอบของ Living Well Living Well นะครับคือเก็บเงินและรู้จักใช้เงินเก็บนั้นครับกด2ครับ
ค่ะคุณผู้ชมพิมพ์คำตอบแล้วส่งมาที่หมายเลขโทรศัพท์ 0816336677 นะคะ 0816336677 ค่ะท่านแรกที่ตอบถูกและตอบเข้ามาเป็นคนแรกจะได้รับบัตรที่พักนะคะที่โรงแรมศาลาภูวิลล่าเขาใหญ่มูลค่า 10,000 บาท 1 คืนพร้อมอาหารเช้าสำหรับ 2 ท่านด้วยนะคะแต่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมพลาดไปไม่สามารถจะชนะในเกมนี้ได้ไม่เป็นไรอีก2วันวันอังคาร
พบกันที่งานได้ครับเราก็จะมีบูธนะครับเข้ามานะครับให้ ได้ร่วมอีกเช่นเดียวกันครับ
มีของแจกมากกว่านี้ใช่ไหมคะค่ะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ใช่ครับ ครับสวัสดีครับ
พลังแห่งความทุ่มเท สาดส่องประกายสดใส พลังแห่งความมุ่งมั่น งอกงามให้ได้เก็บเกี่ยว พลังแห่งการรอคอย ท้าทายให้เสาะแสวงหา พลังแห่งความเชื่อมั่น เป็นจุดเริ่มต้นของก้าวที่ยิ่งใหญ่ สำรวจและผลิตปิโตรเลียมเพื่อคนไทย ความภาคภูมิใจของปตท.สผ.
ออมรักออมเรือนมาแล้วครับ
ออมรักออมเรือนมาแล้วค่ะ มาพร้อมกับโครงการธอส.รักการออม ที่เปิดโอกาสให้เยาวชนอายุไม่เกิน 24 ปี ได้เป็นทั้งเซียนเกมและเซียนเก็บ
เพียงแค่เปิดบัญชีเงินฝากธอส.รักการออม 2,000 บาท และฝากต่อเนื่องทุกเดือน รับไอเทมพิเศษจากธอส.สู่การเป็นเซียนเกมเทเลนอร์กับ TOT
และสุดยอดแห่งเซียนเก็บถึง 24 กันยายนนี้ รับทัวร์ท่องเกาหลี 2 ที่นั่ง
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทุกสาขา